ข้อมือกูเหลียนค่ะพี่จ๋าตัวนี้นะคะ กังหันนะคะ หมุนได้นะ 360 องศาเลยค่ะพี่ วันนี้นะคะพี่ๆขานี่เลย มาแปะพิกัดไว้ให้ค่ะพี่แล้วจะบอกว่าข้อมือกังหันตัวนี้นะ หมุนได้ไม่พอพี่ค่ะ ไม่พอได้ข้อมือกังหันนะคะ พร้อมแผ่นทองค่ะ แชกงค่ะ พี่บอกเลยว่ามาไกลมากๆนะคะ เอาไว้ใส่หลังเคสโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์ก็ได้ ขออนุญาตรีวิวข้อมือต่อ ลายกูเหลียนนะคะ พี่ขาจะเป็นแบบนี้ บอกเลยว่าความหมายของเขาดีนะคะ พี่นะเรื่องกังหันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องค้าขายบอกเลยว่าดีสุดๆค่ะพี่จะเลือกใส่กังหันทั้งทีนะคะ เลือกใส่กังหันที่หมุนได้และหมุนดีนะคะ พี่นะหมุนพัดพาสิ่งดีๆเข้ามาแต่ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปค่ะ บอกเลยว่าพี่ขาความหมายก็ดีนะคะ ใส่ก็สวยค่ะพี่เป็นงานสีทองแบบนี้นะคะ แขนเล็กแขนอวบแขนใหญ่ใส่ได้ เพราะว่ามีตัวปรับระดับให้แบบนี้นะคะ ตะขอเป็นตะขอตัว S ค่ะพี่จ๋าโดนน้ำได้นะคะ ตัวนี้นะ แปะพิกัดไว้แล้ว ถ้าอยากได้กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ สินค้ามีพร้อมจะส่งจ้า